สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาย้ำคำบวกให้ใจเราแข็งแรงกันค่ะ ก็คือการยืนยันสั้นๆนะคะ ด้วยความแล้วก็จะช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่ของคุณที่ดีขึ้นนะคะ สร้างสรรค์งานให้ดีขึ้น ทุกคนสามารถรับประโยชน์นี้นะคะ ด้วยการปรับระดับมุมมองและให้ความสนใจหรือใส่ใจกับสิ่งดีๆในชีวิตของคุณนะคะ มากกว่าการตอกย้ำตัวเองในแง่ลบ หากคุณฝึกด้วยการย้ำความคิดและการพูดดีๆ จะทำให้คุณมีพลังและพัฒนาความเป็นอยู่ ประโยคสำหรับใจที่แข็งแรงขึ้นมีดังนี้ ฉันแข็งแรงและลุกขึ้นกลับมาก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้ ฉันเชื่อตัวเองที่สามารถตัดสินใจในสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายของตัวฉันเอง ฉันเลือกที่สนใจกับสิ่งดีๆในชีวิตของฉัน ฉันสมควรได้รับความรัก ความเคารพ และความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ฉันยินดีทุกคำอวยพรในชีวิต ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ฉันเติบโตและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจากประสบการณ์ต่างๆ ฉันรวบรวมการเดินทางในชีวิตและเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะต้องมีเหตุผล ฉันเลือกเข้าใจความสันติภาพและความสงบสุข ฉันมีคุณค่าทุกความสำเร็จในชีวิตของฉัน ฉันสมควรได้รับความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและเติมเต็มให้กับผู้อื่น ฉันมั่นใจในความสามารถที่จะไปถึงเป้าหมาย ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่ช่วยให้ฉันเติบโตและพัฒนาขึ้น ฉันเลือกที่จะเชื่อในตัวฉันเอง ฉันสมควรได้พักและผ่อนคลายเพื่อเติมพลังงาน แรงใจและแรงกาย ฉันเป็นคนใจดีและเห็นใจตัวเองและผู้อื่น รอบตัวฉันมีพลังงานบวกและความสนุกสนานในชีวิตของฉัน ฉันยินดีในร่างกายของฉันและดูแลมันด้วยความรักและห่วงใย ฉันใส่ใจที่จะอยู่แบบสมดุลของชีวิต ฉันสมควรอยู่ในกรอบที่แข็งแรง จริงใจ ตามที่ฉันต้องการ และมีความเป็นอยู่ที่ดี ฉันมุ่งมั่นที่ตัวฉันเองเติบโตและรักษาทั้งกายและใจ ฉันเต็มไปด้วยชีวิตและพลังงานที่ผลักดันความรักและความฝันของตัวฉันเอง ฉันเชื่อในจักรวาลที่สร้างให้ฉันและทุกสิ่งทำงานตามความชอบของฉัน ฉันเลือกเห็นความงามในตัวเองและผู้อื่น ฉันควรค่าที่จะได้รับการให้อภัยและยินดีทั้งจากตัวฉันเองและผู้อื่น ฉันล้อมรอบไปด้วยพลังงานบวกและคนที่สนับสนุนให้ชีวิตของฉันดีขึ้น ฉันควรกับความรักและความสัมพันธ์ และค้นพบความหมายของความสัมพันธ์นั้น ฉันควรค่ากับความสุข เสียงหัวเราะ และความสนุกในชีวิตฉัน ฉันมุ่งมั่นที่จะดูแลตัวเองและจัดลำดับความถูกต้อง ฉันเชื่อในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตามที่มันควรจะเป็นและดีที่สุดที่เข้ามา คุณค่าในตัวฉันเองไม่ขึ้นกับมาตรฐานจากภายนอก ฉันทราบความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจทั้งในตัวเองและผู้อื่น ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะก้าวผ่านความท้าทายและแสดงความแข็งแกร่งและความรอบรู้ออกมา การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของฉัน และให้เวลากับมัน ฉันอยู่ในกรอบของตัวเองและเลือกที่จะอยู่กับพลังงานบวก ฉันเลือกที่จะใส่ใจในปัจจุบันและเข้าใจความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น ฉันสนใจอะไรก็ตามที่ตัวฉันสามารถควบคุมได้ ฉันจัดลำดับความเข้าใจสิ่งที่ทำให้ตัวฉันเองมีความสุขและเติมเต็มด้วยพลังงานบวกและความสุขนั้น สิ่งเหล่านี้นะคะ หากคุณพูดกับตัวเองทุกวันจะช่วยพัฒนาอารมณ์ เพิ่มความรู้สึกในทางบวก ลดความเครียด ความกังวล ความซึมเศร้า ขอให้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นด้วยพลังงานบวกให้กับจิตใจของคุณแข็งแรงขึ้น อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้กันด้วยนะ